106 society สาระดีๆ เพื่อคนเมือง โดยดาวอภิสรา
106 society on horoscope.
ค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่106 society ค่ะเสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้ดิฉันเอ้ ศศิชา รัตนถาวรดำเนินรายการแทนน้องดาวอภิสราเกิดชูชื่นค่ะ106 society จะมาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะตั้งแต่ 11:05 น.จนถึง 11:30 น.โดยประมาณทางสถานีวิทยุสทร106วิทยุครอบครัวข่าวแห่งนี้ซึ่งเราก็สามารถรับฟังผ่านทางช่องทางอื่นได้อีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น www.106familynews.com นะคะก็สวัสดีคุณผู้ฟังทางเว็บไซต์ด้วยนะคะรวมถึงเป็นเพื่อนกับเราได้ค่ะผ่านทาง Facebook Twitter นะคะ106 Family News และยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน106 Family News มาใช้กันได้ด้วยนะคะวันนี้เราเปิดรายการมาด้วยเพลง You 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 ของน้องเอิร์ธภัทรวีนะคะซึ่งเป็นเพลงที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวและแน่นอนค่ะทุกๆวันจันทร์แบบนี้นะคะเราก็จะมาพยากรณ์ดวงของคุณสักนิดนึงค่ะจะได้รู้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะดวงของเราจะเป็นอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินการงานสุขภาพรวมไปถึงคนที่กำลังอยู่ในห้วงของความรักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราจะไปคุยกับหมอดูต๊อกแต๊ก A4 ค่ะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอค่ะ แล้วก็สวัสดีแฟนๆชาว106 Society ด้วยนะคะว่าวันนี้ดิฉันต้องมา
ค่ะ
phone in ด้วยปกตินี่ไปเข้าสดนะคะพี่เอค่ะ
ใช่นะสิเลยไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
โอ้เสียใจ ไม่หรอกพอดีว่าเมื่อเช้านี้ก็ไปถ่ายรายการสดมาค่ะแล้วก็กลับมาแล้วเผอิญว่าก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ว่าก็พร้อมที่จะ phone in อัปเดตดวง7วันเอากันเลยเนาะ
อ๋อได้เลยได้เลย
นะคะเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะก็
ค่ะ
เริ่มจากวันจันทร์ก่อนนะคะดวงคนวันจันทร์ในเรื่องของการงานในรอบสัปดาห์นี้นะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าการงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะยังมีติดขัดอยู่บ้างนะคะเราก็อาจจะยังไม่ได้ค่อยได้แบบลงตัวมากมายนะดังนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้อาจจะต้องแบบระมัดระวังแล้วก็รอบคอบให้มากนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าช่วงนี้คนวันจันทร์มีเกณฑ์เสียทรัพย์เพราะคนรัก
อื
นี่
ม
ดังนั้นช่วงนี้นะคะบางคนเนี่ยอาจจะแบบต้องเลี้ยงข้าวแฟนบ่อยขึ้นหรือแบบบางทีแฟนอาจจะหมุนเงินไม่ทันอาจจะต้องมายืมเราหรือบางคนอาจจะต้องไปหาซื้อของขวัญให้แฟนอะไรแบบนี้นะคะเขาเรียกว่า
อ๋อ เผลอๆยืมแล้วไม่ได้คืนด้วยมั้ง
อะไรอย่างนั้นนะคะเป็นเรื่องของความรักเนาะก็อาจจะอย่างนี้แต่ว่าที่แน่ๆค่ะคนวันจันทร์ไม่มีช็อตนะจ๊ะ
<laughs> อืม ค่ะ อ๋อเหรอก็ยังโอเคนะ
ไม่ต้องหน้ามืดไม่ต้องกังวลใช่ค่ะไม่ต้องซีเรียสเลยแต่ว่าก็คือเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบมีเกณฑ์เสียทรัพย์ในเรื่องของคนรักแค่นั้นเองแต่ว่าการเงินการทองก็ยังถือว่าหมุนเวียนเป็นมือยังคงตัวยังเอาอยู่อยู่นะคะ
อืม อืม เอาน่ะเสียบ้างแต่ว่าได้ความรักดีๆก็น่าจะโอเคปะล่ะเออ
ส่วนในเรื่องของ ใช่ค่ะพี่เอค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะในรอบสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีห่างกันบ้างด้วยงาน
อืม ค่ะ อืม
หรือบางทีอาจจะมีเดินทางห่างกันบ้างแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะจริงๆแล้วคนวันจันทร์นี่ควรห่างกันบ้างเพราะว่าถ้าอยู่ใกล้กันมากเนี่ยบางทีก็มีงอนมีจุกจิกกันอยู่ตลอดเวลาแต่พอห่างกันบ้างเนี่ยมันจะมีความคิดถึงกันถือว่าดีนะคะดังนั้นก็
ค่ะ โอ้ นี่ไง ให้ความคิดถึงทำงานนิดนึง
ใช่ให้ทำงานกันนิดนึงเพราะเดี๋ยวต้องเอาเงินมาเปย์นะคะ
อืม <laughs>
ต้องเอาเงินมาเปย์แฟนอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไปทำบุญกันนิดนึงค่ะคนวันจันทร์นะคะก็ควรไป
อืม
ทำบุญนะคะเพิ่มเติมนิดนึงนะคะในรอบสัปดาห์นี้ก็คือให้บูชาท้าวเวสสุวรรณค่ะเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี่จะช่วยเกื้อหนุนเรื่องเงินของคุณด้วยโชคลาภด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่วันอังคารค่ะวันอังคารนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่ฝ่าฟันอุปสรรคที่กำลังจะลงตัวนะคะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของคุณณตอนนี้หรือว่าอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณกำลังจะฝ่าฟันมันไปให้ได้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารด้วยช่วงนี้นะคะปกติคนวันอังคารเนี่ยจะเป็นคนที่รอบคอบจะเป็นคนคิดเผื่อ
ค่ะ
เป็นคนวางแผนล่วงหน้าแต่ว่าในสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะก็เตรียมใจไว้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เขาเรียกว่ารอบคอบนะคะมันจะดีที่สุดมีสติค่ะแต่ในเรื่องของการเงินนะคะคนวันอังคารอาจจะต้องแบบปาดเหงื่อนิดนึงนะคะเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนอาจจะแบบมีบัตรคงดงเครดิตหรือใครเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรมาอาจจะมีปาดเหงื่อกันเล็กน้อยนะคะพี่เอ้ขาในรอบสัปดาห์นี้ระวังเงิบกันเพราะว่ารายจ่ายที่มันพัวพันกันมาเนาะก็ต้องระมัดระวังกันไปค่ะแต่ในเรื่องของความรักค่ะใครที่มีคู่อยู่แล้วอันเนี้ยน่าเป็นห่วงมากจากหมอดูต๊อกแต๊กนะคะเพราะว่าความรักของคนวันอังคาร
อืม ค่ะ อืม อืม โอ <laughs> อืม
ในรอบสัปดาห์นี้มันมีเกณฑ์ห่างกันออกไปเรื่อยๆแล้วก็มีในเรื่องของความเบื่อหน่ายคือถ้ามันเรียกว่าถ้าไม่อยากจะห่างกันหรืออะไรเงี้ยควรหาเวลาว่างหา
ค่ะ
activity ทำหรือเติมน้ำมัน
อืม
เติมความเขาเรียกว่าเติมน้ำตาลให้กันและกันบ้างนะคะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะห่างกันเพราะความเบื่อหน่าย
อืม
กันและกันในรอบสัปดาห์นี้ดังนั้นต้องระวังระวังนะคะสำหรับคนวันอังคารนะคะส่วนใครที่โสดอยู่ก็อาจจะแบบปิ๊งรักกับคนที่อยู่ในออฟฟิศเดียวกันอะไรอย่างนี้ได
อ๋อ ค่ะ อ๋อเหร้ออื
นะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ม ค่ะ
อ่ะวันอังคารไปทำบุญกันนิดนึงค่ะไหว้พระพิฆเนศเสริมดวงตัวเองนิดนึงนะคะ
ค่ะ
มาต่อกันที่วัน พุธค่ะดวงคนวันพุธในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องบอกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทำให้คุณคิดมากซึ่งปกติคนวันพุธเนี่ยเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วและในสัปดาห์นี้จะเป็นคนที่เบื่อกับความคิดมากเพราะว่าคุณจะเบื่อหน่ายจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนจับต้นชนปลายต่างๆไม่ได้นะคะในเรื่องของการงานก็เช่นเดียวกันมันเหมือนมันจะนิ่งแต่มันไม่นิ่งแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยภาวะพะวงอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นสัปดาห์นี้คนวันพุธจะต้องตั้งสติให้มากๆนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ดวงคนเรามันมีขึ้นมีลงดังนั้นคนวันพุธช่วงนี้อาจจะต้องแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะแบบเขาเรียกว่านิ่งให้มากที่สุดนะคะระมัดระวังส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็ยังถือว่าใจหายใจคว่ำนะคะแต่ว่าก็ยังแบบมีหมุนเวียนมาบ้างแต่ว่าก็ยังแบบเขาเรียกว่าเหมือนรายจ่ายเยอะนะคะพี่เอค่ะ
อืม โอ้โฮ <clears throat> ค่ะ ก็ต้องระวังเนาะอืม
ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของความรักค่ะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักก็ยังถือว่าหวานแหววอยู่สวีทกันดีนะคะไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะลงตัวกันดีนะคะแต่ว่าใครที่โสดอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนอาจจะมีคนเก่ามาพัวพันยังพัวพันกับคนเก่าอยู่อาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าอะไรแบบนี้นะคะที่ยังมีวนเวียนกันอยู่ยังไม่ขาด
ค่ะ อ๋อ อาจจะวนเข้ามาหา
ใช่ค่ะพี่เอค่ะเนาะก็ไปทำบุญกันนิดนึงค่ะคนวันพุธนะคะช่วงนี้ก็คือไปทำบุญกันนะคะไป
อืม ค่ะ <clears throat> ค่ะ
เขาเรียกว่าเหมือนไปปล่อยปลาปลาดุก8ตัวนะคะอันนี้เพื่อกำจัดอุปสรรคเลยแล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงอันนี้จะทำให้คุณเนี่ยในชีวิตของคุณมีไฟมากขึ้นนะคะมาต่อกันที่วันพฤหัสนะคะวันพฤหัสในรอบสัปดาห์นี้การงานมีสะดุดบ้างนะคะโดยเฉพาะงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนกลางโดยเฉพาะคนที่ทำงานในวงการอย่างเงี้ยค่ะพี่เอค่ะหรือคนที่มีแบบงานฟรีแลนซ์ที่เขาจะต้องมีผู้จัดการช่วยดูแลใช่ไหมคะคนประสานงานเป็นไปได้ปีสัปดาห์นี้คนวันพฤหัสอาจจะต้องคุยเองบ้างหรือใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะพลาดงานหรือแบบผิดพลาดจากคนที่เป็นตัวกลางตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อื
นะคะดังนั้นเนี่ยต้องระวังมากการประสานงานอาจจะทำให้คุณแบบ
ม
เขาเรียกว่าสะดุดได้นะคะส่วนในเรื่องของ
อาจจะพลาดงานหรืออาจจะคลาดเคลื่อน
ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของการเงินของคนวันพฤหัสนะคะก็ยังถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้โอเคอยู่นะคะสมบูรณ์กันดีนะคะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยออกบ้านปุ๊บจะเสียเงินปั๊บในสัปดาห์นี้ก็เป็นคนที่ระมัดระวังมากขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของความรักค่ะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนแบบมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะนะคะแต่สัปดาห์นี้ก็ยังเหมือนแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คนวันพฤหัสอาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ที่จะเหวี่ยงใส่แฟนตัวเองหรือแบบบางทีอาจจะหงุดหงิดที่เขาไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันอาจจะแบบคูณ10อารมณ์อาจจะแบบคูณ2คูณ10อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแบบมากมายเกินเหตุอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาด้วยบางทีอาจจะพูดแรงเกินไป
อืม โอ้โฮอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกไม่ดีเนาะอืม
นะคะ ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังเนาะคนวัน
ทะนุถนอมน้ำใจอีกคนหนึ่ง อืม
ใช่ค่ะก็ทำบุญเสริมความรักกันนิดนึงเนาะคนวันพฤหัสก็
ค่ะ ค่ะ
ตักบาตรด้วยขนมหวานค่ะพวกผลไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะอันนี้จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยหอมหวานมากขึ้นค่ะมาต่อกันที่วันศุกร์ค่ะในบรรดา7วันเนี่ยในวันศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในสัปดาห์นี้นะคะให้อันดับหนึ่งมากๆใช่ค่ะเพราะว่าวันศุกร์สัปดาห์นี้การงานค่อนข้างราบรื่นและลงตัวดีค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าเหมือนคล่องตัวมากๆเลยนะคะการเงินก็ยังเช่นเดียวกันค่ะคนวันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับโชคลาภได้ด้วยบางทีอาจจะหมายถึงเงินมรดกหรือเงินโบนัสหรือเป็นอาจจะแบบเงินแบบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเหรอ อืม ค่ะ ตะ อืม ได้มาแบบไม่คาดฝัน
ที่คุณขยันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะบางทีอาจจะแบบไปเที่ยวแล้วเจ้านายก็จะแบบว่าให้เงินไปเที่ยวได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะถือว่าเป็นโบ้นัสของคุณอะไรอย่างนี้ค่ะในรอบสัปดาห์นี้ถือว่าการงานกับการเงินถือว่าโอเคมากๆเลยแต่สิ่งที่คนวันศุกร์ต้องระวังนั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุในสัปดาห์นี้นะคะขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนาะพี่เอค่ะ
โอ ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของความรักค่ะใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังถือว่า ของคู่กันค่อนข้างโอเคไปได้ดีนะคะแต่ใครที่โสดอยู่เขาเรียกว่ามีโอกาสมากมายที่จะเกี่ยวข้องกับแบบ พ่อไม้แม่ไม้อะไรอย่างเงี้ยมาแบบขายขนมจีบในรอบสัปดาห์นี้นะคะคนวันศุกร์ก็คงแบบว่าทำบุญกันนิดนึงเนาะก็
อ๋อเหรอ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะคนวันศุกร์ก็หาเวลาว่างนะคะที่จะแบบ ไปกับเขาเรียกว่าเหมือนแบบเศรษฐีนวโกฏบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพื่อที่จะแบบ
อืม
ให้ชีวิตการเงินของคุณเนี่ยยิ่งรุ่งเรืองขึ้นไปยิ่งมีโชคลาภอยู่แล้วนะคะส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะวันเสาร์ยังมีติดขัดอยู่บ้างนะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย 80% ก็ยังถือว่าจัดการได้ดีค่ะแต่ว่ามันก็ยังอาจจะยังไม่ตะกุกตะกักบ้างในการงานที่มันมีอุปสรรคเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะคะแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินคนวันเสาร์นะคะมีโอกาสที่จะเสียทรัพย์มากๆเลยนะคะในเรื่องของแบบของชิ้นใหญ่ค่ะพี่เอค่ะพวกแบบบ้านรถที่ดินหรือแบบคอนโดหรืออสังหาแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะเสียเงินแบบนี้ค่ะแล้วก็ในเรื่องของความรักค่ะอันนี้แบบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าห่อเหี่ยวหัวใจเหลือเกินนะคะเพราะคนวันเสาร์เองมีเกณฑ์ที่จะเจอรักสามเศร้าเราสามคนค่ะ
อืม ตาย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 
ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าไม่อยากให้เกิดก็แบบบังคับตัวเองปิดประตูซะแต่ถ้าแบบเขาเรียกว่าถ้ามันยังดีหรือเรายังรักเขาหรืออะไรยังไงเนี่ยก็ต้องตัดสินใจเลือกเอาเองนะคะเพราะเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมของคนสองคนหรือคนสามคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคนที่มีวิบากกรรมร่วมกันมานะคะอันนี้ก็ต้อง
ค่ะ โอ้ อื ม โอ้ก็ยากเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ
<laughs> อืมค่ะ ค่ะ
บูชาหลวงปู่ทวดค่ะให้ชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะวันสุดท้ายค่ะวันอาทิตย์นะคะในเรื่องของการงานเนี่ยที่ผ่านมา2สัปดาห์แรกของเดือนนี้เนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างลงตัวดีมากๆเลยแต่สัปดาห์นี้จะหงุดหงิดใจง่ายค่ะคุณพี่เอค่ะมันจะทุกสิ่งทุกอย่างบริวารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะส่งผลให้คุณหงุดหงิดใจไม่ลงตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณจะแบบถอนหายใจหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแบบอ๊ะทำไมไม่แบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะหงุดหงิดจังถูกต้องก็ความหงุดหงิดใจจะทำให้เกิดการแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม ไม่ได้อย่างใจ อืม
เรียกว่าจะทำให้เกิดไม่มีความสุขในการทำงานได้ดังนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะต้องนับ1
อืม
ถึง 100นิดนึงแล้วก็พยายาม้ปล่อยวางไปเพราะว่ามันไม่ใช่แบบเรียกว่ามันไม่ได้ระยะยาวมันเป็นแค่ดวงสัปดาห์นี้นะคะดังนั้นถ้าเกิดขึ้นก็พยายามปล่อยผ่านเนาะให้อภัยอโหสิแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะ
โอ ค่ะ ค่ะ อืม
มาต่อกันที่การเงินค่ะคนวันอาทิตย์นะคะเขาเรียกว่าเหมือนออกจากบ้านปุ๊บเสียตังค์ปั๊บนะคะมีร้อยใช้ร้อยมีแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนแบบ
ด้วยเรื่องอะไรเป็นหลักคะ
ตังจะแบบใช้ตังตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีเหตุอะมันต้องมีเหตุให้ได้ใช้ใช่ไหม่
ใช ค่ะช้อปปิ้ง
อืม
ซึ่งปกติพี่เอรู้ไหมคะคนวันอาทิตย์เนี่ยปกติเขาจะใช้อะไรเนี่ยเขาจะใช้ของที่แบบดีไปเลยจะคิดแล้วคิดอีกในการใช้เงินเขาจะไม่ใช้แบบเงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายแต่สัปดาห์นี้เขาเรียกว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะเบื่อด้วยอาจจะหลายๆอย่างด้วยฉันอยากออกจากบ้านฉันอยากจะไปนั่งกินกาแฟชิลๆฉันอยากจะไปซื้อนั่นซื้อนี่กินคือแบบนั้นมากกว่าแล้วก็แบบพอใจที่จะใช้อะค่ะแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือมันเหมือนแบบการเงินเขาก็ไม่ได้บอกว่าขัดสนนะคะแต่มันเป็นอะไรที่แบบ
เออใช่ ค่ะ อืม เขาก็ สบายสบายแต่มันจะใช้จ่ายมากกว่าปกติ
ไปใช่หมุนเวียนไปได้ ปกติถูกต้องค่ะ
ฟุ่มเฟือยมากเพิ่มมากขึ้นจากที่สมมติว่าเคยใช้เป็นก้อนใหญ่ๆแล้วมันดูสมเหตุสมผลแต่ช่วงนี้อาจจะดูไม่สมเหตุสมผลซะหน่อย
ใช่ค่ะ
อืม
หน่อยคนที่เป็นวันอาทิตย์ฟังเราอยู่แล้วตอนนี้เตรียมล็อกบ้านรอประตูแล้วไม่ออกไปไหนแล้วค่ะตัวเองไม่อยู่ในบ้านหรือเปล่าคะไม่ต้องขนาดนั้น
<laughs> เดี๋ยวเสียตังค์เยอะ อืม
ไม่ต้องขนาดนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะเสร็จปุ๊บนะคะก็มาต่อกันที่เรื่องของความรักค่ะใครที่มีคู่อยู่แล้วเขาเรียกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชื่นมื่นกันหน่อยเอาอกเอาใจกันดีนะคะกลับมาค่อนข้างโอเคค่ะแต่ว่าใครที่โสดอยู่นะคะอันนี้เขาเรียกว่ามีทั้งคนแก่มีทั้งอายุน้อยมาพัวพันมาแวะไวขนม้จีบกันนิดนึงแต่ว่าดวงรู้สึกว่าช่วงนี้คนอายุน้อยจะมาแรงสำหรับคนวันอาทิตย์นะจ๊ะ
เออ ค่ะ โอ อื
ก็ไปทำบุญกันนิดนึงนะคะก็ในช่วงนี้ก็พยายามนะคะคนวันอาทิตย์ก็อาจจะต้องแบบพยายามไปไหว้แบบอย่างเช่นไปไหว้วัดภูเขาทองไปบริจาคโลงศพหน่อยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเสริมดวงของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะก็ครบทั้งหมดทั้ง7วันค่ะพี่เอค่ะ
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะดีนะส่วนมากนะก็อาจจะมีช่วงต้นๆจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยที่ต้องระมัดระวังเรื่องของสตุ้งสตางค์กันสักนิดหนึ่งนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นดวงที่
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
จะอยู่กับเราในช่วงสัปดาห์นี้แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่
ถูกต้องค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะดวงก็ส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ดวงส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตหมอดูต๊อกแต๊กบอกเสมอค่ะว่าคนเราเนี่ยอย่าไปงมงายมากดวงเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าคนที่ตัดสินใจในการใช้ชีวิตเนี่ยคือตัวคุณเองดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยกรรมมันส่งผลให้เราเจออุปสรรคแต่ว่าใจของเราถ้าใจเรานิ่งปุ๊บเราก็จะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นไปได้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้กำลังใจตัวเองนะคะกำลังใจจากคนอื่นก็ไม่สำคัญเท่ากับกำลังใจจากตัวเองดังนั้นเนี่ยที่หมอต๊อกแต๊กนะคะก็ฝากทุกคนนะคะไม่ว่าจะดีหรือจะแย่นะคะทุกคนเนี่ยสามารถสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติและกำลังใจนะคะแล้วก็การทำบุญเสริมดวงตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่เอค่ะ
อืม อืม ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ อืมคือเราอะกำหนดเองได้อยู่แล้วดวงเนี่ยอาจจะเป็น
ค่ะ
แนวทางให้กับเราในการที่จะระมัดระวังการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราเป็นหลักเนาะอืมค่ะ
ใช่ค่ะโอเค
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะหมอดูต๊อกแต๊กค่ะ
นะคะ ได้ค่ะยินดีค่ะพี่เอค่ะรอบหน้าเจอกันรอบหน้าสัญญาว่าจะเข้าไปแบบในสตูที่สดเลยนะคะ
โอ้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
โอเคค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หมอดูต๊อกแต๊ก A4 นะคะก็ฝากเอาไว้ค่ะสำหรับหลายๆท่านนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกแหละว่าอยู่กับที่ตัวเราเองเป็นหลักนะคะส่วนดวงที่เรานำมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันเนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะดูแลตัวเองจะได้รู้ว่าในรอบสัปดาห์นี้เราอาจจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตบ้างแต่ถ้าเรานิ่งพอแล้วเราสู้มากพอเนี่ยเราก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีแน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาเช็คกันใหม่นะคะว่าดวงของคุณผู้ฟังทุกๆท่านเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรหรือว่าจะไปทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองอย่างไรได้บ้างนะคะก็ติดตามฟังกันได้ค่ะแล้วคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวอะไรที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการอินเทรนด์กับเราข้อมูลข่าวสารสาระดีๆที่ไปพบไปเจอมาแล้วอยากจะให้เรานั้นเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังท่านอื่นๆได้รับทราบด้วยเนี่ยนะคะก็โทรศัพท์มาบอกเราได้ค่ะที่ 021266106 นะคะหรือว่าจะเป็นทาง SMS ก็ได้ค่ะ 4838106 นะคะเพียงเท่านี้ละค่ะเราก็จะได้มีโอกาสมาแชร์เรื่องราวข่าวสารดีๆซึ่งกันและกันนะคะเพื่อที่จะ ได้มีเรื่องราวดีๆบอกเล่าสู่กันฟังนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงของคุณผู้ฟังที่เราจะมาพยากรณ์ให้ได้รับทราบกันในทุกๆวันจันทร์แล้วเนี่ยนะคะตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ106 society ของเราก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นั้นนะคะว่ามีภาพยนตร์อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจบ้างให้คุณผู้ฟังได้ไปติดตามกันนะคะการดูแลสุขภาพก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเอาใจใส่ที่สำคัญค่ะวันศุกร์หรรษาแบบ ในช่วงวันสุดสัปดาห์เนี่ยเราก็จะไปสังสรรค์เฮฮากับสถานที่กินดื่มเที่ยวกันนะคะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยกับ106 society แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะในเวลา 11:05 น.จนถึง 11:30 น.ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้ดิฉันศศิชา รัตนถาวรลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามสาระดีๆ เพื่อคนเมืองได้ใหม่ กับดาวอภิสรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 11 โมงถึง 11 โมงครึ่ง ที่นี่วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคน